เคยสงสัยไหมครับ ในยามที่เราจ้องมองจานสลัดตรงหน้า ความเขียวขจีที่เรียงรายอยู่นั้นกำลังบอกเล่าความจริง หรือซุกซ่อนความลับอะไรไว้ เราอยู่ในยุคที่มนุษย์พยายามย่อส่วนธรรมชาติ ให้มาอยู่ในถาดโฟมและรางน้ำ พยายามเนรมิตความสดกรอบโดยไม่ง้อผืนดิน จนเกิดเป็นคำถามที่ดังก้องในใจสายสุขภาพทุกคนว่า ผักไฮโดรโปนิกส์ที่ดูสะอาดตาปลอดภัยดังคำล่ำลือจริงหรือ วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปใต้ราก ทะลุผ่านหยดน้ำและผืนดิน เพื่อค้นหาคำตอบว่า ระหว่างผักที่เติบโตบนผิวน้ำกับผักที่หยั่งรากลึกในผืนดิน ใครกันแน่คือผู้ชนะในสมรภูมิแห่งสุขภาพ และเราในฐานะผู้บริโภคจะเลือกอย่างไรให้ปลอดภัย อร่อย และดีต่อลมหายใจของเราที่สุด
ก่อนอื่นเราต้องถอดแว่นตาแห่งความเชื่อเดิมๆออกก่อนครับ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าผักไฮโดรโปนิกคือผักออร์แกนิกหรือเกษตรอินทรีย์ แต่ความจริงนั้นสองสิ่งนี้เหมือนเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบกัน ผักออร์แกนิกคือลูกหลานของธรรมชาติที่เติบโตด้วยอาหารจากดิน ปุ๋ยหมัก และจุลินทรีย์ แต่ผักไฮโดรโปนิกคือเด็กหลอดแก้วที่เติบโตด้วยเคมีธาตุอาหาร ใช่ครับ เคมี แม้ผักไฮโดรจะไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงในระบบปิดที่ดี แต่พวกมันดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยปุ๋ยน้ำที่ปรุงแต่งขึ้นจากสารเคมีสังเคราะห์ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ถูกป้อนเข้าสู่รากโดยตรง เหมือนคนไข้ที่ได้รับอาหารทางสายน้ำเกลือตลอดเวลา ดังนั้นหากถามว่าผักไฮโดรปลอดสารไหม คำตอบคือ อาจปลอดสารพิษฆ่าแมลง แต่ไม่ได้ปลอดสารเคมีปุ๋ย และนี่คือจุดเริ่มต้นของประเด็นที่เราต้องระวัง นั่นคือไนเตรตตกค้าง
คุณเคยทานสลัดแล้วรู้สึกขมที่ปลายลิ้นไหมครับ ความขมนั้นไม่ใช่รสชาติแห่งความเข้มข้น แต่มันคือเสียงกรีดร้องของพืชที่กินไม่ทัน เมื่อผักได้รับปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไป และได้รับแสงแดดไม่เพียงพอที่จะสังเคราะห์แสง เพื่อเปลี่ยนปุ๋ยให้เป็นกรดอะมิโนและโปรตีน ไนโตรเจนเหล่านั้นจะตกค้างอยู่ในรูปของไนเตรตหรือไนเทรต ไนเตรตในตัวมันเองอาจไม่ใช่ผู้ร้ายที่โหดเหี้ยมนัก แต่เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายและทำปฏิกิริยากับน้ำย่อย มันอาจกลายร่างเป็นไนไตรท์ ซึ่งขัดขวางการลำเลียงออกซิเจนในเลือด และร้ายแรงที่สุดคือการกลายเป็นสารก่อโรคภัยไข้เจ็บในระยะยาว ผักไฮโดรโปนิกส์ที่ถูกเร่งโตในโรงเรือนที่มีแสงน้อย หรือเก็บเกี่ยวผิดเวลา มักจะมีค่าไนเตรตสูงกว่าผักดิน นั่นคือที่มาของรสขมปร่าที่บางครั้งเราเผลอกลืนกินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว
ทีนี้ลองจินตนาการถึงผักดินบ้างครับ ผักดินเปรียบเสมือนนักสู้ที่เติบโตในสนามรบ รากของพวกมันต้องซอกซอนผ่านเม็ดทราย ต่อสู้กับความแห้งแล้ง และปฏิสัมพันธ์กับจุลินทรีย์นับล้านชนิด ความเครียดตามธรรมชาติเหล่านี้ natural stress บีบคั้นให้ผักดินต้องสร้างเกราะป้องกันตัวเอง เกราะนั้นคือไฟโตนิวเทรียน สารต้านอนุมูลอิสระ กลิ่นฉุนเฉพาะตัว และรสชาติที่ลุ่มลึกซับซ้อน หรือที่ในวงการไวน์เรียกว่า terroir หรือรสชาติแห่งผืนดิน ในขณะที่ผักไฮโดร คือเจ้าชายที่ถูกเลี้ยงดูในปราสาทแก้ว มีน้ำป้อนถึงปาก มีมุ้งกางกันแมลง พวกมันจึงอวบอ้วน กรอบและโตเร็ว เนื่องจากเซลล์ขยายตัวด้วยน้ำเป็นหลัก แต่แลกมาด้วยความจืดจางของรสสัมผัส และความหนาแน่นของสารอาหารรองที่อาจน้อยกว่าผักที่สู้ชีวิตบนดิน สรุปยกนี้ ถ้าคุณต้องการความกรอบ สวย สะอาด ไร้เศษดิน ผักไฮโดรคือคำตอบ แต่ถ้าคุณโหยหารสชาติเข้มข้น ยาทางธรรมชาติ และจิตวิญญาณของอาหาร ผักดินคือผู้ชนะ
แล้วเราจะทำอย่างไรในเมื่อชีวิตคนเมืองอาจเลี่ยงผักไฮโดรได้ยาก นี่คือศิลปะแห่งการเลือกและกินเพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ 1. เลือกเวลาเก็บ ถ้าทำได้ หรือสังเกตสี พืชจะใช้ไนเตรตไปสังเคราะห์แสงในเวลากลางวัน ผักที่เก็บตอนบ่ายจะมีไนเตรตต่ำกว่าผักที่เก็บตอนเช้ามืด หากซื้อผักไฮโดรให้สังเกตที่ก้านใบ ถ้าก้านใบอวบใหญ่ผิดปกติ และมีสีขาวซีดจนเกินไป ให้ระวังไว้ก่อนว่าอาจสะสมปุ๋ยเยอะ 2. อย่ากินซ้ำซาก กฎเหล็กของธรรมชาติคือความหลากหลาย อย่าทานผักสลัดไฮโดรชนิดเดิมทุกวัน สลับกับผักพื้นบ้าน ผักต้ม ผักลวก เพื่อกระจายความเสี่ยง 3. การปรุงคือการแปรเปลี่ยน การนำผักไปผ่านความร้อน เพียงแค่การลวกหรือต้ม สามารถลดปริมาณไนเตรตลงได้ถึง 50% ดังนั้น หากผักสลัดเริ่มขม อย่าฝืนกินสด นำไปทำแกงจืดหรือผัดไฟแดง คือทางออกที่ชาญฉลาด 4. ล้างเพื่อลดพิษ ไม่ว่าผักดินหรือผักน้ำ การล้างสำคัญที่สุด แช่ด่างทับทิม หรือน้ำส้มสายชู 10 นาที แล้วล้างผ่านน้ำไหล ช่วยชะล้างทั้งไข่พยาธิในผักดิน และลดสารเคมีตกค้างที่ผิวใบในผักไฮโดร
ท้ายที่สุดแล้ว การถกเถียงว่า ผักน้ำหรือผักดิน อะไรดีกว่ากัน อาจไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับคำถามที่ว่า วันนี้เราทานผักพอแล้วหรือยัง เทคโนโลยีไฮโดรโปนิกส์ไม่ใช่ผู้ร้าย มันคือนวัตกรรมที่ช่วยให้โลกที่ขาดแคลนพื้นที่ ยังคงมีสีเขียวหล่อเลี้ยงชีวิต เพียงแต่เราต้องรู้ทัน รู้จักเลือก และรู้จักสมดุล สุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดจากการกินอาหารที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง100%เพราะสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริง แต่สุขภาพที่ดีเกิดจากความเข้าใจในสิ่งที่เรากิน เข้าใจว่าพืชผักก็เหมือนมนุษย์ มีที่มา มีการเติบโต และมีข้อจำกัด ขอให้มื้ออาหารของคุณในวันนี้ เป็นมื้อที่เต็มไปด้วยความรู้และความรื่นรมย์ เลือกกินผักให้หลากหลาย สลับดินบ้าง น้ำบ้าง ให้ร่างกายได้เรียนรู้รสชาติที่แท้จริงของโลกใบนี้ เพราะที่สุดแล้ว อาหารที่ดีที่สุด คืออาหารที่ทานด้วยความสบายใจครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ